ชาวลัคนาราศีธนูในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีโอกาสและจังหวะที่ดีในเรื่องราวแห่งการเงิน จะมีโอกาสที่ดีในการหยิบจับงานจัดการงานเกิดเกิดเครดิตในวงการในวงงานนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรกับน้องมั่งมีนะครับกับน้องเฮงเฮงนะครับเราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านอีกแล้วนะครับกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้เราด้วยนะครับ ดาวพฤหัสบดียังเดินไปเกษตราธิบดีนะครับในเดือนกรกฎาคมในช่วงต้นเดือนจนถึงประมาณวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมยังมีดาวพระศุกร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีโยกหน้ากับดาวพฤหัสบดีนะครับแล้วก็จะมีดาวการเงิน คือดาวพระเสาร์นะครับทำมุมร้ายกับดาวพระอังคารนะครับอันนั้นแล้วในช่วงนี้นะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งรายจ่ายนะครับท่านใดที่มีแผนจับจ่ายเงินเป็นก้อนๆนะครับจะมีโอกาสที่ดี นะครับที่ที่จะแก้ดวงไม่ฉะนั้นจะมีเรื่องให้มีรายจ่ายบ่อยนะครับท่านใดที่มีบุตรบริวารจะมีรายจ่ายไปกับบุตรบริวารค่อนข้างเยอะนะในช่วงเดือนนี้นะครับนะลูกลูกน้องลูกหลานสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับจะไปอย่างหนึ่งว่านะครับจะต้องระวังอย่าให้ใครหยิบยืมเงินจะไม่ได้คืนนะครับในช่วงนี้ นะครับรายจ่ายจะเยอะได้ซ้ายออกขวาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนจนถึงปลายเดือนเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึงปลายเดือนเนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่ดี ในเรื่องของการเงินนะครับเช่นมีเงินไหลหมุนเวียนเข้าเข้ามือมาเพิ่มนะครับนะมีโอกาสที่ดีทางการเงินนะครับในการรับเงินเพิ่มนะครับในดวงชะตาเนี่ยอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่านะครับ จะมีรายจ่ายไปกับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์พลังงานต่างๆนะครับมากขึ้นรายจ่ายไปกับการเดินทางไกลรายจ่ายไปกับการพัฒนาตัวเองก็ได้นะครับหรือว่ามันจะแปลว่าเหมาะใช้จ่ายไปกับการพัฒนาตัวเองในช่วงนี้นะครับจะเกิดสิ่งที่ดีจะได้องค์ความรู้ที่ดีนะครับอย่างไปหนึ่งว่ามีรายจ่ายไปกับการท่องเที่ยวการเดินทางไกลจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะครับ ดาวมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะได้ของใช้ได้เสื้อผ้าได้เครื่องประดับได้ของที่พึงพอใจทางจิตนะครับเข้ามาสู่ดวงชะตานะครับคุณจะมีโอกาสที่ดีในการที่จะได้ ของชิ้นใหญ่เข้าบ้านนะครับโดยเฉพาะหลังวันที่ สิบสี่ ไปถึงปลายเดือนนะครับจะมีโอกาสที่จะได้ของที่พึงพอใจทางจิตได้ไปในที่พอใจทางจิตนะครับมันแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะได้ลาภจากต่างเพศนะครับได้การช่วยเหลือได้การสนับสนุนจากคู่ครองคนรักหรือว่าได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือบางอย่างจากต่างเพศนะครับเป็นตัวเงินก็ได้เป็นการช่วยเหลือก็ได้นะครับได้เกิดขึ้นกับดวงชะตา ในเดือนนี้นะครับผมเจาะไปในเรื่องของการงานนะครับในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนท่านใดที่ทำงานประจำดูนะครับอาจจะมีคนเอางานที่คุณไม่อยากจะทำมาให้คุณทำมันอาจจะแปลว่าคุณจะมีภาระเพิ่มขึ้นนะครับมีคนมาจ้องจับผิดมีคนมาก้าวก่ายในหน้าที่การงานมีคนคอยเลื่อยเก้าอี้เลื่อยตำแหน่งคุณก็ได้นะครับอาจจะแปลว่ามีงานหรือมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณจะต้องไปช่วยเหลือผู้อื่นหรือไปก้าวก่ายไปยุ่งเกี่ยวนะครับแม้คุณไม่อยากยุ่งเกี่ยวหรือว่าอยู่ดีๆมีคนมาก้าวก่ายในหน้าที่การงานของคุณก็เป็นไปได้นะครับเกิดศัตรูจากงานเกิดการทะเลาะเบาะแว้งจากงานได้ง่ายอันนี้ต้องระวังนะครับหรือจะไปว่าคุณจะมีการบุกเบิกงานใหม่ หรือการบุกเบิกอะไรใหม่ๆที่ยังไม่ค่อยถนัดหรือได้ไปเรียนรู้ได้ไปศึกษาอะไรใหม่ๆนะครับมีโอกาสที่จะมีการหยิบจับสิ่งต่างๆมากขึ้นแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย ดาวพุธจะเดินเป็นเกษตราธิบดีในวันที่สิบสองกรกฎาคมนะครับไปหนึ่งเดือนไปจนถึงปลาย วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเลยช่วงนี้ชาวราศีธนูที่ทำงานร่วมกับคู่ หรือทำงานที่มีหุ้นส่วนจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยบางท่านจะได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาให้รับผิดชอบมีงานจำนวนมากขึ้นมีงานทำเพิ่มนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตา มันจะไปอย่างหนึ่งว่านะครับ ในเดือนนี้ ท่านใดที่มีคู่ในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยนะครับ ระวังการทะเลาะปะทะหรือคู่คุณจะจ้องจับผิดคุณเป็นพิเศษนะครับหรือจะมีเรื่องไม่เป็นเรื่องจะต้องมีปากเสียงกันได้ง่ายนี่ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะนะครับท่านใดที่มีบุตรบริวารก็ต้องระวังบุตรบริวารเจ็บป่วยหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกับบุตรบริวารด้วยนะครับมันจะไปอย่างหนึ่งว่าในช่วงนี้ อาจจะได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามานะครับหรือว่าจะได้เด็กนะครับ เข้ามาใกล้ตัวแนบชิดแนบใกล้นะครับแล้วก็ในดวงดาวเนี่ยมันจะแปลอย่างหนึ่งว่า หลังวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยนะครับ จะเกิดสิ่งที่ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นไปโฟกัสเรื่องงานไปโฟกัสไปหาโอกาสไปใฝ่หาสิ่งต่างๆนะครับจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับแต่เอาง่ายๆคือเดือนนี้นะครับ ระวังเกิดแบบ มีปัญหาที่คาดไม่ถึงนะครับจะเข้ามาได้ง่ายนะครับแล้วก็ สิ่งใดเนี่ยที่ทำเนี่ยโดยเฉพาะเงื่อนไขเอกสารสัญญาต่างๆต้องรอบคอบต้นเดือนถึงกลางเดือนท่านใดที่มีการจัดการเอกสารเงื่อนไขสัญญาต่างๆหรือไปทำสัญญาเงื่อนไขกับใครไปตกลงต่อรองอะไรต่างๆกับใครก็ต้องรอบคอบเพราะว่ามีโอกาสมีปัญหาในเรื่องของเอกสารนะครับหรือว่าแปลว่า จะมีเพื่อนเก่าติดต่อเข้ามานะครับมีเพื่อนเก่า คอนเน็กเก่าติดต่อเข้ามาทางโลกออนไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปหนึ่งว่าท่านใดที่รอการจัดการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์นะครับจะมีความสำเร็จนะครับชาวลัคนาราศีธนูนั้น คุณจะเนื้อหอมมากเลยนะนะครับในช่วงนี้นะครับไปสร้างสรรค์โอกาสนะครับนะแล้วก็การเงินเนี่ยนะครับน่าจะมีมุมที่จะหมุนเงินก้อนใหญ่หมุนเวียนผ่านเข้ามา นะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามามากขึ้นโดยเฉพาะหลังสิบสี่ไปจนถึงปลายเดือนคุณลองมองไปรอบตัวนะครับจะเห็นวิถีความเป็นไปของชีวิตแต่ละคนนั้นแตกต่างกันบางคนดีบางคนรวยบางคนจนบางคนหล่อบางคนสวย บางคนดวงขึ้นบางคนดวงตกแม้กระทั่งดวงตัวเองนะครับลองมองย้อนไปในอดีตจะมีช่วงที่รู้สึกว่า ชีวิตไม่ค่อยดีนั่นคือคำว่าดวงตกนะครับบางทีก็ชีวิตช่วงนั้นทำไมดีจังนั่นคือดวงขึ้นซึ่งบางทีมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสามารถในบางครั้งมันเกี่ยวข้องกับจังหวะและลีลาของดวงของกรรมของบุญของคุณนะครับบางทีคุณบอกว่าคุณดีแล้วคุณฉลาดแล้วแต่คุณก็แก้มันไม่ได้ในช่วงที่ดวงตก ฉะนั้นแล้วนะครับชีวิตมนุษย์เหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้น และพระอาทิตย์ที่ตกลงนะครับเป็นวัฏจักรแห่งธรรมชาตินะครับที่คุณจะห้ามไม่ได้โบราณอาจารย์ในสมัยเก่าการเก่าก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีก็เลยมีวิธีการ ที่จะเสริมดวงชะตาหมายถึงว่าเสริมหมายถึงการที่จะอุ้มชูอุดหนุนดวงชะตาหมายถึงว่า ถ้าช่วงที่ดวงตก พุทธคุณจะล้อมรอบปกปักชะตาไว้ เวลาดวงขึ้น ก็พุทธคุณจะล้อมรอบ เกื้อกูลอุดหนุนดวงชะตาชูดวงชะตาขึ้นไปให้สูงยิ่งขึ้นไปนี่คือความหมายของการเสริมดวงชะตา นะครับ นะเวลาแบบดวงตกก็จะมีพุทธคุณป้องกันกรรมบรรเทากรรมนะครับปกปักรักษาไม่ให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นมากนะครับเพราะว่าคนเราหนีไม่พ้นแห่งกรรมก็เลยมีเครื่องรางหนึ่งที่มีมาแต่โบราณกาล นี่คือเรียกเขาเรียกว่ายันยันเฉพาะบุคคลยันเสริมดวงชะตานะครับยันเนี่ยเป็นยันเฉพาะบุคคลที่เขียนขึ้นจากดวงคุณเขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดเอาวันเดือนปีเกิดของคุณเนี่ย มาเขียนมาผูกดูกรรมนะครับหมายถึงว่าดูดวงคือดูวิถีความเป็นไปในชีวิตดูความดวงดาวขณะเกิดว่ามีดาวอะไรบ้างกระจายในท้องฟ้าที่เป็นตัวแทนแห่งบุญและกรรมสมผุดองศาดาวออกมานะครับนะแล้วก็ หาคำนวณหาหลักอินทพาธบาทจันทร์นะครับนะ ออกมาซึ่งเป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงของครูโหรโบราณนะครับที่ท่านใช้ทายอย่างแม่นยำซึ่งเป็นตัวกำหนดคันลองชีวิตดูวาสนาแห่งชีวิตนะครับจากนั้นแล้วเนี่ยเรานำพุทธคุณมาโอบอุ้มดวงชะตาไว้นะครับเวลาเขียนยันเนี่ยก็จะมีสูตรแห่งโบราณนะครับในการเขียนยันแต่ละตัว ซึ่งยันเวลาในการบรรจุยันหรือทำยันเครื่องรางเนี่ยจะต้องหาฤกษ์ที่เป็นมงคลที่ดีต่อดวงชะตาเราหมายถึงว่าเป็นฤกษ์ที่สูงกว่าดวงชะตาเป็นฤกษ์ที่ดีต่อดวงชะตาและต้องสลกกว่าดวงชะตาดูดาวทั้งหมดเลย นะครับไม่ใช่หาฤกษ์ทั่วไปดูดาวจากดวงเรานะครับบรรจุดวงชะตาเข้าไป ฉะนั้นแล้ว ยันเนี่ยนะครับเป็นยันเฉพาะบุคคลที่ใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับเป็นยันเฉพาะตัวตน